สวัสดีครับตะลอนกับกายคลิปนี้เราจะพามารีวิว Royal First Class ของการบินไทยนะครับ จะสวยแค่ไหนไปดูกันเลย เมื่อเราเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ขับรถพาเราไปที่เราเรียกได้ว่าไม่ต้องเดินกันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็เป็นเลาของ First Class นะครับ ที่แยกตัวออกมาอยู่ใน area ที่เป็นสัดส่วน และตกแต่งด้วยสีทองอร่ามเลยครับ ส่วนอาหารว่างและของทานเล่นก็จะจัดไว้ในเคาน์เตอร์ที่ดูสวยหรูเลยนะครับ แต่ถ้าอยากทานอาหารที่หนักขึ้น จะมีเจ้าหน้าที่นำเมนูมาเสนอเรานะฮะ เป็นเมนูพิเศษและทำให้สดๆ และมาเสิร์ฟเราที่จุดที่เรานั่งนะครับ เลาของ First Class จะมีการจัดแบ่งพื้นที่ให้เหมือนอยู่บ้านเลยนะครับ จะมีโซนของห้องอาหาร โซนของห้องทำงาน ซึ่งเป็นในส่วนแบ่งเป็นสัดส่วน เช่น การห้องที่ อ่านหนังสือ นะครับ และเป็นห้องทำงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะฮะ เป็น computer area นะฮะ สามารถนั่งดูได้ ถือว่าค่อนข้างจะกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แล้วเท่านี้ยังไม่พอ ยังมีโซนที่เป็น นวดและสปาด้วยนะครับ ภาชนะที่ใช้เสิร์ฟใน Royal First จะแตกต่างจากภาชนะใน Royal Silk ตรงที่ว่าภาชนะที่ใช้เสิร์ฟใน Royal First จะมีขอบที่เป็นสีเงินหรือสีทองเท่านั้น พอขึ้นเครื่องเสร็จปุ๊บหลับจ้า และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของที่นั่งในส่วนของ First Class นะครับ เมื่อนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พนักงานก็จะนำไวน์และแชมเปญมาให้เราเลือกว่าจะให้เสิร์ฟ ไวน์หรือแชมเปญชนิดใด เมื่อเครื่องขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพนักงานก็จะนำอาหารมาเสิร์ฟให้สำหรับ ผู้ที่นั่ง First Class นะครับ สังเกตได้จาก ภาชนะที่ใช้เสิร์ฟนะครับ และนี่คือหน้าตาของอาหารที่เสิร์ฟบน First Class นะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามหรือ Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันไงล่ะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ กายอัพทูมี Channel สวัสดีครับ